เอา เป็นยังวะอ๋อติดแล้ววะ มาหามเลย
มื้อนี้จะไปซื้อกับข้าวไป
ฮะ
มื้อนี้จะไปซื้อกับข้าวมากินไป
ไปเชื่อเอาแล้วเจ้าคือบ่เฮ็ดอ่ะ
ค่อยว่าเฮ็ดดูไรมันเปลือง
มันเปลือง ซื้อเอา
ไปซื้อเอาไปซื้อกับข้าวถุงละยี่สิบบาทมากินก่อน
งบเท่าไหร่อะ
ร้อยหนึ่ง ซื้อย่างมากินก็ได้ แต่ให้มันได้กินเบิดบ้าน
ภายในร้อยหนึ่งเนี่ยนะ
ฮันแนว ซื้อให้คุ้มให้กินได้เบิดบ้าน
โอเค เหลือเหลือ
ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อ
จ้า ร้อยหนึ่ง คุ้มส่วนตัวซื้อให้คุ้มละ อ่ะก้อยเอาผ้าขาวมามากินข้าวกันเฮ้า ได้กับข้าวมาแล้ว อืม <laughs> อ่ะ
เอ้า เจ้าเอาเงินค่อยไปซื้อมักสี่สิบเต ได้กับเขานะ
ก็นี่ได้กับข้าวอ่ะ
อันนี้มันปลากระป๋อง
ก็เอิ้นกับข้าวว่าได้ดิเดี๋ยวนี้
เขาเอิ้นปลากระป๋อง
แต่มันกินกับข้าวได้บ่ล่ะ
มันกินได้อยู่
กินได้ก็กินได้ล่ะนี่ล่ะกับข้าวอ่ะ
อันแยกได้ผัดได้แกงได้ต้มนะแม่
อันนี้ก็กับข้าวไง
โอ้ย
เจ้าบอกข่อยว่างเด้
ซื้อย่างมากินก็ได้ แต่ให้มันได้กินเบิดบ้าน
ภายในร้อยหนึ่งเนี่ยนะ
ฮันแนว
เจ้าให้เงินข่อยไปร้อยหนึ่งเงินบ่
ฮันแนว
ปลาป๋องป๋องยกบาท
ยี่สิบ
สองป๋องเป็น
สี่สิบ
สี่สิบ สองป๋องนี่มีข่อยมีเจ้ามีแม่มีลูกกินได้เบิดทุกคนบ่เจ้าว่า
เลือผู้แนว
อ่าเพราะฉะนั้นข่อยใช้งบไป
สี่สิบ
กินได้เบิดบ้านแล้วแล้วบัดนี้ข่อยสิเหลือ
หกสิบ
ข่อยก็ต้องซื้อขวดน้อยข่อยสันตัว
โอ้ยบักสลัดไง
เออ เนี่ยเขาเรียกว่าฉลาดซื้อ
เอากินก็กิน
อ่า
มือนี้พลาด มือหน้าที่รอบขอบกว่านี้ พวกสลัดซาเจริญ
เย้